สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาพี่น้อง ขอจะพาพวกเจ้ามากินยำมาเนี่ยพี่น้อง ขอจะพาพวกเจ้ามากินยำพี่น้อง ขอยยำมัน ใส่อันนี้อย่างก็พี่น้องเนี่ยใส่ปลาหมึก ใส่งัวยอเนาะพี่น้องของบ้านเขาพี่น้องข่อยบ่ได้ของข่อยออกมาจากฟิตแล้วก็ใส่ วุ้นเส้นใส่หมูสับ แค่นี้ละจ้ะอะไรข่อย มื้อนี้ข่อยใส่วุ้นเส้นที่เขาเฮ็ดมาจากมันแก้วแดงน่ะแม่พี่น้องมันสิบ่เป็นเส้นสีขาวๆมันสิออกเส้นสีออกดำๆพี่น้อง นี่ พี่น้อง แต่เส้นเขาสีเหนียวดีๆเด้พี่น้องเนี่ย เส้นตัวเนี่ย เส้นสีเหนียว สวัสดีสุขุสุขคนนะจ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิกินก็กดกระดิ่งให้กันก็เนาะจ้ากดติดตามให้กันด้วยเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กันมักเนาะจ้าเนาะ มา มากินน้ำข่อยพี่น้อง อย่าเว้าหลายมันหิว ข่อยว่าสิหยุมแต่ว่าข่อยแห่ง ข่อยหยุมบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องข่อยก็เลยบ่อยากหยุม ข่อยก็เลยสิใส่อันนี้ เผ็ดอยู่ได้พี่น้องเนี่ยเพราะว่าพริกข่อยหั่นเอาพี่น้อง บ่ล่ะพี่น้องมันวุ้นเส้นข่อยพี่น้อง ข่อยใส่ก้อนนึงวุ้นเส้นพี่น้อง เผ็ดเอาการ ข่อยลืมบอกพวกเจ้าพี่น้อง ผักข่อย แครอทกวางตุ้ง กวางตุ้งจีน ผักซีกีน ทั่วแปบ บ่าวโดนหลายหลายนาทีเราพี่น้องข่อย มาลุยพี่น้องมาลุย อยากหยุมอยู่พี่น้องหยุมบ่ค่อยเป็น แค่เราแก้เผ็ด มาเนี่ยแซ่บแล้วจ้ะกรอบ แทนมาทั่วสบายมากเลยพี่น้อง แค่รสหวาน พี่ข่อยหั่นน้องเจ้าพี่น้อง ข่อยบ่ ตำ เป็ดหูฉีก เส้นตานี่แซ่บพี่น้อง มันบ่เปื่อย มันเหนียวนุ่มๆพี่น้อง ก็เราข่อยเหี่ยว อยากให้ข่อยกินแห้ง หวาน เผ็ดเปรี้ยวแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มันนี่เฮ็ดได้สะใจครับ ขอเลี้ยงห้องกระมังขึ้นพี่น้อง ผมจะมาเกี่ยวไว้เห็น อากาศหนาวพี่น้องไม่ข้างนอก ยามคืนติดลบ ตื่นต่อมาน้ำแข็งเต็มเดินพี่น้อง กะหล่ำบ้านเขาพี่น้อง กินกะหล่ำอยากให้มันแสบเอาไปแช่น้ำไว้จักชั่วโมงเด้อพี่น้อง มันจะค่อยกรอบ ถ้ามันบ่กรอบพี่น้อง ครับ ไข่บ่เอาถาดน้อยไงมันนี่พี่น้อง เอาถาดน้อยหน่อย ให้คลิปกินเนาะพี่น้อง อ้วน ยามมื้อเช้า หลังจากข้อยกินอาหารเช้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ยามมื้อเช้าข้อยกินกาแฟเรียบร้อยแล้ว ข้อยไปย่างออกกำลังกายจ้ะ มื้อละชั่วโมง อากาศหนาวๆพี่น้อง เฮาสิมาอยู่แต่บ้านบ่ได้เด้พี่น้องเฮาต้องออกข้างนอกออกไปให้ร่างกายเฮาน่ะมันมีภูมิต้านทานไงพี่น้องเวลา หน้าหนาวมาเฮาจังค่อยสิบ่เป็นหวัดเป็นไอง่าย คันเฮาอยู่แต่ในบ้านคันเฮาบ่ออกไปทางนอกเลยพี่น้องอยู่ในบ้านมันก็อยู่ได้มันก็อุ่นพี่น้องมันก็บ่หนาวแต่ว่าเวลาเฮาออกทางนอกปุ๊บเนี่ยเฮาสิมีความรู้สึกว่าหนาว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 แฮงๆพี่น้องคันเฮาบ่ค่อยออกทางนอกพี่น้องหน้าหนาวคันเฮาออกทางนอกฤดูนี่ร่างกายเฮามันปรับได้พี่น้อง แล้วเฮาก็สิบ่ค่อยไข้บ่ค่อยเป็นหวัดบ่ค่อยอันนั้นแม่พี่น้องนั่นล่ะ ยามมื้อเช้าข่อยถึงไปออกกำลังกายพี่น้องข่อยไปย่างซื่อๆพี่น้องข่อยบ่กล้าแล่นเพราะว่าข่อยอ้วนข่อยย้านข่อยปวดหัวเข่า ข่อยก็ ย่าง ย่างไปย่างมาย่างแบบเร็วๆเอาอ่ะพี่น้อง มื้อละชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆข่อยก็กลับพี่น้อง เผ็ด ก็บอกคือ เฮาอยู่เมืองหนาวเฮาสิย้านหนาวบ่ได้พี่น้องเฮาสิมาขังตัวอยู่แต่ในเรือนบ่ได้เด้พี่น้องเฮาต้องออกข้างนอกพี่น้องให้ภูมิต้านทานของเฮาให้มันรับได้ เวลานั้นเฮาจังบ่ค่อยบ่ไข้บ่หยังพี่น้อง บ่เผื่อออกกำลังกายแล้วมันก็อ้วนแม่พี่น้อง ไม่แต่ได้กินได้กินนะพี่น้อง อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนแบบว่า ข่อยบ่เคยอ้วนจังซี่จ้ะพี่น้อง อ้วนขึ้นแฮง ข่อยก็เลยต้องไปออกกำลังกายพี่น้อง บ่ได้เอาถิ่มเด้อเนี่ยเก็บไว้พี่น้องไว้แต่ใส่กับข้าวเฮ็ดกับข้าวยามเฮาบ่มีพี่น้องเนี่ย อันไหนมีหากเนี่ยเก็บไว้พี่น้องอย่าเอาถิ่ม ทุกข่อยหากินยากพี่น้องอยู่เพีย เพราะข่อยสิพาพวกเจ้ากินส้มตำก็สิว่าโอ้ อีนายนี่มันก็ได้กินเป็นแต่ส้มตำเดี๋ยวปัจจุบันข่อยพี่น้อง ข่อยก็ได้ บ่กินเนี่ยข่อยได้อดเอา แซ่บแฮง ผักกวางตุ้งกินกวางตุ้งกินพี่น้องมันนั่น ในก้านเนี่ยพี่น้องน้ำหลาย เขาสิกรอบ น้ำที่หลายในก้านพี่น้อง แซ่บครับ กุ้งปลอม หวาน บ่ค่อยมักปานใดค่ะมันหวาน จะเราก็กรอบหวานพอแค่หรอพี่น้อง โอ้ยไม่อยากให้เขากินบ่พี่น้อง แซ่บ แซ่บแบบจะบอกใครเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดยอดแห่งความแซ่บพี่น้อง โอเคแล้วจ้าเด้อคลิปมันยาวแล้วเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณสุขุทุกคนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจ้าจะมาให้กำลังแรงใจกันเนาะจ้าเนาะ ฝากกด subscribe ใบบักกูดให้กันด้วยจ้าเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน หาเพียงมีคลิปดีๆใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปสุขุสุขคนนี้เด้อจ้าเด้อเพราะมีกำลังแรงใจเนาะจ้าเนาะ คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเด้อ โอเคเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายสุขุสุขคนจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่